จำไม่ได้เลยนะ ใครอ่ะ
นั่นน่ะดิใครอ่ะ
เอ็มใช่ไหม
นึก ใช่
โอ้โหขอบคุณเลย อือหือแล้วไปไหนมาเนี่ยถึงได้มามีบางคนเว้นวันบางคนมาเลยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงยายยังตกใจเลย
ก็มาหานี่ไง เออ
ว่าอายุยืนจังเลยเนาะ
อืม
โอ้ยายสาธุสาธุสวดมนต์ไหว้พระไอ้เจ้าคุ้มครองเรา
อืม
ทำอะไรจะสำเร็จลุล่วงดีเงินทองอยู่คนนี้
อืม ไปแล้วเดี๋ยวจะไปเยี่ยมยายต่อ
ยายจ้ะจ้ะ
เนาะ
โชคดีนะ
ครับ เดี๋ยวไว้มาเที่ยวหาใหม่
แล้วขอบคุณมากนะ
ครับ <laughs>
โอ้ย
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงอยู่นึกถึงคนโน้นคนนี้ตลอด
<laughs>
ลูกหลานก็ไปมาหาสู่เดี๋ยวนี้
ได้ข่าวว่าจะได้คิวผ่าตาแล้วใช่ไหม
เดือนหน้า
เดือนหน้านะ
อ่า
เออจะได้เห็นแล้วทีนี้
นะ อ่า
อ่า
เขาก็พาไปผ่าแม่ชี
อืม
มันกว้างหมดเนี่ยเดินไปไหนก็มองหน้าใครไม่ออก
<laughs>
จำไม่ได้
เดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยวจำได้หมดแต่ทีเนี้ย เนาะ
ดีว่าจำจำเสียงได้
จำได้ไหมเนี่ยเสียงใครเนี่ย
นั่นแหละ
เสียงใครเนี่ย
ยังว่าใช่มหาเอมไหมล่ะ <laughs> จำเสียงเอา
<laughs> อ๋อจำได้นะ
อืมแต่หน้าจำไม่ได้
อืม จำหน้าจำไม่ได้แต่จำเสียงได้
ใช่
อ่าโอเค
จำเสียงได้หน่อยไม่ว่าใครมาก็โอ้พอเขาส่งเสียงมา
<laughs> อืม
ตอน